อ่า สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ อ่า วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ ไปในคลิปนะครับ อ่า วันนี้นะครับทีมนะครับ อตาลันตานะครับ พบกับ เวเนเซียนะครับ อ่า ของค่ำ ในเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับ ของค่ำคืนนี้นะครับ อ่า ทางเจ้าบ้านนะครับ จะเป็นของ อาตาลันตานะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ถือว่านะครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับ เลยเพราะเกมนี้ลงเพราะเกมในลีกนะครับ ลงหกเกมหลังสุดนะครับ ก็ไม่เคยแพ้ใครมาเลยนะครับ เป็นการชนะสี่และเสมอสองเกมด้วย กันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ เอ ซี นะครับ เวนิสนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ แม้ว่าเกมนัดล่าสุดนะครับ ในลีกจะเพิ่งแพ้มานะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการแพ้ ให้กับทีมใหญ่และดูจากฟอร์มภาพรวม ช่วงก่อนหน้านี้ครับ ก็ถือว่าฟอร์มของ เอ ซี เวนิสนะครับ เองพวกเขา ก็จะพอดูมีกระเตื้องนะครับ ขึ้นมาอยู่ บ้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับ เอ ซี เวนิสนะครับ เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับงานที่ดูหนักอย่างต่อเนื่อง อีกเกมนะครับ เพราะเกมนี้นะครับจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่เป็นทีมในกลุ่มหัวตารางนะครับ ของทีม ลีกอย่างอาตาลันตานะครับ และถ้าเทียบกันดูจากทั้งในเรื่องของฟอร์มนะครับ ในลีกช่วงที่ผ่านมานะครับ และศักยภาพทีมนะครับ ภาพรวมนะครับของสองทีมนี้กันดูก็ต้องบอกว่า เจ้าบ้านอย่างอาตาลันตานะครับ เองพวกเขายังดูเหนือกว่าครับ และดูดีกว่าทางด้านทีม ทีมเยือนที่เป็นทีมน้องใหม่ของฤดูกาลนี้ในทุกๆมุม ทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับ อาตาลันตานะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บสามแต้ม และน่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาด ได้ในขนาดนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์นะครับ อาตาลันตานะครับ เหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเลือกเชียร์นะครับ อาตาลันตานะครับ โดย โดยภาพรวมนะครับ มองว่าอาตาลันตาเองพวกเขาก็ยังดูเหนือกว่านะครับ ทางด้านทีมเยือนที่เป็นทีมน้องใหม่นะครับ ของฤดูกาลนี้อยู่ในทุกๆมุมนะครับ แม้ว่าจะเป็น ทั้งในเรื่องของฟอร์มนะครับ ในลีกช่วงหลังและศักยภาพทีมโดยรวมนะครับ เกมนี้นะครับ เชื่อว่าเจ้าบ้านอาตาลันตานะครับ น่าจะ เปิดบ้านนะครับ เก็บสาม แต้ม น่าจะเปิดบ้านนะครับ เก็บสามแต้มด้วยสกอร์ที่ขาดได้นะครับ อ่า ก็ขอฝากเลือกเชียร์ไปด้วยนะครับ อตาลันต้านะครับ ชนะแน่นอนครับ ค่ำคืนนี้ครับ อ่า สุดท้ายนี้ก็ขอฝากก็ขอฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ